ข่าวด่วนรัฐแจ้งเตือน ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องสำคัญมากรีบดูด่วน ใครไม่ดูระวังพลาด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ประชาชนคนไหนที่มีแอปเหล่านี้ในโทรศัพท์มือถือ ระวังจะถูกโจรกรรมข้อมูล โดยทางรัฐบาลได้มีการออกมาแจ้งเตือนประชาชนทั่วประเทศแล้ว มีแอปอะไรบ้างไปฟังรายละเอียดกันค่ะ 7 แอปปลอม เสี่ยงมีมัลแวร์ DogeRAT แฝงมากับโฆษณาออนไลน์ หากโหลดและติดตั้งอาจถูกโจรกรรมข้อมูลได้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เตือนภัยให้ระวัง 7 แอปพลิเคชันบนระบบ Android อาจมีมัลแวร์ตัวใหม่ DogeRAT แฝงมาได้แก่ 1. Opera Mini Fast Web Browser 2. Android Vulkan 3. YouTube Premium 4. Netflix Premium 5. ChatGPT 6. Line 1 Facebook 7. Instagram Pro แอปเหล่านี้จะไม่มีให้ดาวน์โหลดใน Play Store แต่จะแฝงมาในโฆษณาต่างๆบนโลกออนไลน์ เว็บ โซเชียล หรือแอปแชทต่างๆ ดังนั้นจึงห้ามดาวน์โหลดเด็ดขาด มัลแวร์ DogeRAT พบได้ในโฆษณาต่างๆบนเว็บไซต์ปลอม หรือแอปพลิเคชันปลอมต่างๆ ส่งเป็นลิงก์ลวงให้ดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้ง ก็จะทำให้มิจฉาชีพเข้าถึงข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลในโทรศัพท์ ข้อมูลทางการเงิน และเข้าควบคุมมือถือได้สำหรับวิธีการป้องกันไม่ให้ถูกติดตั้งมัลแวร์ DogeRAT แบบไม่รู้ตัว คือ หลีกเลี่ยงการคลิกลิงก์ หรือเปิดไฟล์จากแหล่งที่ไม่รู้จัก และควรอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดอยู่เสมอ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ